พิสูจน์ใจเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ถามตัวเองว่าเราเช็คตัวเองทุกอย่างดีที่สุดแล้วหรือ แผนที่ชีวิตที่มีทางเลือกอยู่ตลอดเวลาในยามที่เราเองอ่อนแอและอ่อนไหวในยามที่เราเองนั้นพ่ายแพ้ต่อคำยุแย่ของชัยฏอนอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ทิ้งเราพระองค์ยังทรงเมตตาได้ส่งเหตุการณ์ต่างๆมาเพื่อเตือนสติเราให้เราได้กลับมาทบทวนอามานทบทวนอีมานทบทวนอากีดะห์ในหัวใจของเราเองเพื่อให้เรานั้นได้กลับมาหาอัลลอฮ์พระองค์ได้ทรงให้อภัยกับเราผ่านอัลกุรอานพระองค์อภัยให้กับเราก่อนที่เราจะเกิดซะด้วยซ้ำเพราะบทบัญญัติแห่งอิสลามเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีในอัลกุรอานนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้เรียนรู้ถึงมารยาทที่ดีงามคุณธรรมที่พึงปฏิบัติต่อคนที่อยู่รอบตัวของเรายังไม่พอนะทั้งทั้งที่ดุนยานั้นเป็นโลกแห่งการทดสอบอัลลอฮ์ยังทรงเมตตาให้เราเนี่ยสามารถได้มองสิ่งต่างๆด้วยความสุขและการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ได้อีกด้วยการที่เรามีมุมมองจากด้วยศรัทธาที่สวยงามเราจะเห็นว่าโอ้โหอัลลอฮ์ทรงเมตตานะเช้ามาฉันยังมีลมหายใจนะโอ้ฉันยังมองเห็นนะเออฉันยังมีขาในการก้าวเดินต่อไปนะฉันยังมีแรงฉันยังมีครอบครัวนะไม่ว่ามันจะไม่มีอะไรในสายตาคนอื่นแต่อัลลอฮ์ทรงเมตตาฉันยังหาริสกีอยู่ทุกวันนะโอ้วันนี้ได้ริสกีมาโอ้อัลฮัมดุลิลละห์สี่ร้อยบาทเออซื้อข้าวให้ลูกซื้อกับข้าวเข้าไปที่บ้านอ่ะเดี๋ยวภรรยาทำอาหารอร่อยอร่อยกินกันสู้ต่อไปอัลลอฮ์ทรงเมตตาให้มีชีวิตฉันก็สู้ด้วยชีวิตขอบคุณอัลลอฮ์เหลือเกินเดี๋ยวดุนยามันก็หมดไปแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วดังนั้นเราเหนื่อยกันแค่แป๊บเดียวแล้วใครที่เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากอยู่ผมบอกเลยว่าอย่าไปรีบอยากไม่อยู่ครับเพราะวันหนึ่งไม่ได้อยู่แน่ๆสู้เราอดทนแล้วดูชีวิตของเราในหนังสือเนี่ยหนังสือชีวิตของเราเนี่ยให้เราได้เปิดดูหน้าต่อไปดีกว่าใช่ไหมโอ้จะมีอะไรอีกอ่ะที่สำคัญนะอัลลอฮ์ทรงเมตตานะไม่ทิ้งบ่าวเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครหากหัวใจนั้นยึดมั่นในอัลลอฮ์เนี่ยไอ้วันเนี้ยมันอาจจะเป็นวันที่ท่านมีความรู้สึกว่าท่านเจอทางตันแต่เส้นทางแห่งการช่วยเหลือของอัลลอฮ์นั้นน่ะประตูที่จะเปิดออกมันจะเป็นประตูที่เราไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนสิ่งนี้อัลลอฮ์ดำรัสบอกวิธีการในการช่วยเหลือของพระองค์มากับเราแล้วดังนั้นช่วงเวลาที่เราคิดว่าเราตันน่ะนั่นคือการทดสอบจากอัลลอฮ์นั่นคือช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าฉันเชื่อมั่นในอัลลอฮ์จริงๆไม่ใช่พอมีบททดสอบมาเราก็รู้สึกท้อแท้กังวลโกรธโมโหหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพิสูจน์ใจเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ถามตัวเองว่าเราเช็คตัวเองทุกอย่างดีที่สุดแล้วหรือ